ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปครับหนุ่มร็อกบ้านนอกของเราวันนี้เขาจะมากับเพลงโปรดของเขาเป็นเพลงซึ้งๆและตรงใจเขามากที่สุดครับ Tono หมายเลข6กับเพลงไม่กล้าบอกเธอครับ
คิดตรึกตรองว่านานอยากกระซิบเธอด้วยคำพูดหนึ่ง ที่มันซาบมันซึ้งอยู่ในหัวใจ ได้แต่รอแต่รอแล้วอีกเมื่อไร โปรดเธอใจโปรดจงได้เอ่ยคำ จะบอกว่ารักเธอจะซึ้งหรือเปล่า อยากเอ่ยเรื่องราว ที่มันยังค้างค้างใจ ถ้าบอกกับเธอ เธอจะรับหรือไม่ ได้แต่ถอนใจเก็บเอาไว้ไม่กล้าบอกเธอ แสนจะทนทรมานวอนให้ฝันช่วยบันดาลภายในใจ ให้ตัวฉันมีกำลังจะพูดไป เอ่ยความในจากใจนี้ รักเพียงเธอมายาวนานพอจะบอกมันสั่นสะท้านทุกที โอ้คนดีใจดวงนี้มีแต่เธอ คิดถึงนะครับ จะบอกว่ารักเธอจะซึ้งหรือเปล่า อยากเอ่ยเรื่องราว ที่มันยังค้างค้างใจ ถ้าบอกกับเธอ เธอจะรับหรือไม่ ได้แต่ถอนใจเก็บเอาไว้ไม่กล้าบอกเธอ ได้แต่ถามใจ ว่าเมื่อไร จะกล้าบอก เธอ
หมายเลข6 Tono กับไม่กล้าบอกเธอนะครับโอ้โห
ผมครับ
ไม่รู้ว่าคิดถึงใครคนที่ไม่ได้ไปต่อหรือเปล่าก็ไม่รู้
อย่าไปแซวน้องเขา
พี่เพชรครับ Tono เป็นไงบ้างครับวันนี้
Tono ครับ วันนี้เสียงแห้งนะครับ
ครับ
เสียงแห้งจนทำให้พี่รู้สึกค่อนข้างทารุณเหมือนกันที่จะฟังนะครับคือครึ่งแรกเนี่ยพี่ถือว่าค่อนข้างแย่เลยนะแต่ว่าครึ่งหลังรู้สึกว่าปรับตัวได้ดีขึ้น Tono นะครับ อย่างที่พี่บอกอาทิตย์ที่แล้วคือเรื่องการใส่ใจในการฝึกซ้อมร้องหรือความแม่นยำของตัวโน้ตอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่า องค์ประกอบของ Tono เนี่ยมันมีเกือบครบแล้วล่ะขาดอยู่แค่ตรงนี้ถ้าตรงนี้ ได้นะคือมันไปได้ไกลเยอะเลยแต่ว่าสำหรับเพลงช้า
ครับ
วันนี้นะครับ มีเสียงกระซิบมาบอกแย่มาก นะครับ พี่จะให้กำลังใจว่าจริงๆมันแย่ยิ่งกว่าที่พี่มาพูดอีก
ครับ
นะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอ่ะ มาดูพี่มาบ้าง
แย่มากจริงๆต้องขอโทษด้วยนะต้องขอใช้คำนี้เพราะว่ามันตรง
ครับ
นะฮะ หนักกันนี้ใช่ไหมแล้วขอบคุณทุเลศ คือ จริงๆแล้วนะ พอ Tono เริ่มร้องเพลงนะตั้งแต่คำแรกมาเลยนะมันมีความรู้สึกว่าอึดอัดมากเดียวคนฟังอึดอัดมากๆเลย ด้วยเหตุผลประการใดฉันไม่ทราบแต่ว่าณการแสดงบนเวทีนี้แล้วเนี่ยแล้วมาเปล่งเสียงอย่างนี้มาให้คนที่ฟังเพลงของคุณร้องแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราต้องประคองคุณไปมันจะจบไหมหนอเนี่ยแล้วก็ทุกสิ่งอย่างแบบว่า มันฟังแล้วมันแบบเป็นการฟังเพลงที่อึดอัดที่สุดในชีวิต จริงๆอึดอัดที่สุดในชีวิตเลย เดี๋ยวนะ มีเสียงแว่วมานึกว่าเกรซโอ้โหยิ่งกว่าฉันอีกนะเนี่ยนี่ต้องขอบอกเลยนะฮะว่าอย่าง Tono เนี่ยนะ ร่างอย่างเนี้ยนะรูปร่างอย่างเนี้ยนะไปอยู่กับพวกดาราทั้งหลายเลยนะดารานะพวกนักแสดงหลายนะ คุณอยู่ได้อย่างกินขาดเลยแต่ถ้าคุณนะไปอยู่กับนักร้องนะคุณตายเลย
ขอบคุณครับพี่มา
ขอบคุณครับ
อ่ะพี่โจบ้าง
ดีใจที่เซนมีเพื่อนไงตอนนี้ คือ ร้องแย่พอกันขอบอกวันนี้เปิดมาสองคนไม่มีใครดีสักคนหนึ่ง Tono น่าจะดีกับเละซะไม่มีดีเลยนะคะเป็นโจ๊กเลยวันนี้นะ Tono เวลาที่จะทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันเหมือนจะทำให้ใครเพื่อใครแต่ใครคนนั้นก็คือคนไทยทั้งประเทศไม่ใช่คนใดคนหนึ่งการตั้งใจเพื่อจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันต้องแอดเราอาจจะมีความกดดันที่อยากจะทำอะไรให้ใครแต่ใครในที่นี้มันรวมถึงใครอีกหลายล้านคน ซึ่งสำคัญ Tono คุณมีเสน่ห์คุณมีความใส่ซื่อคุณมีทุกอย่างที่ทุกคนไม่มี แต่ว่าคุณยังไม่กว้างจิตวิสัยคุณยังไม่กว้างพอ ต้องทำตรงนี้ให้ได้ และสิ่งที่พี่เพิ่งค้นพบว่าคุณเป็นคน รูปปากไม่มีขอบแต่โคตรน่ารักเลยอ่ะ นะครับขอให้โชคดี
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่โจ้ครับพี่สมศักดิ์ครับ
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับ Tono ชอบไหมครับ
ชอบมาก
เสียงพี่โค้งเลยครับพี่เมื่อกี้
ไม่แต่ว่าสงสารยังเลยโดนเละเลยนะฮะแต่ก็อยากจะให้โดนอีกเพราะว่าจริงๆแล้ววันนี้ เสื้อผ้า Tono ก็ดูไม่ส่งเสริมด้วย นะฮะมันเหมือนเซลแมนยังไงพี่กล ซึ่งผิดจากน้องเซนเมื่อกี้เลยนะฮะ เอาอันนี้เห็นด้วยไหมฮะเพราะว่า อย่าแต่งตัวอย่างนี้เป็นอันขาดบนเวทีแล้วก็เมื่อกี้ความรู้สึกว่าเสียงเราไม่ดีแล้วเราต้องเอาไม่รู้นะฮะว่าอยู่บนเวทีแล้วเราต้องเอาให้คนอยู่ให้ได้เหมือนกับว่าที่คุณโจ้บอกว่าร้องเพลงให้ใครบางคนเนี่ยเราต้องร้องให้ทั้งประเทศจริงๆนะฮะต้องสร้างความยิ่งใหญ่ให้ได้ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
นั่นคือความคิดเห็นจากเซเลบของเราครับท่านผู้ชมทางบ้านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับถ้าชอบ Tono ส่งคะแนนมาให้เขาได้ครับทาง SMS พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลข 6 แล้วส่งมาที่ 4242899 หรือกดดอกจัน 4998 ตามด้วยหมายเลข 6 หลังจากนั้นกดโทรออกครับผม Tono หมายเลข 6 ขอบคุณ Tono มากครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม เดี๋ยวเราจัดชุดใหญ่ให้เพราะว่าเดี๋ยวจะให้ไปเปลี่ยนชุดเลยครับพี่สมศักดิ์เปลี่ยนชุดใหม่เลยนะ <laughs> ได้เลยเอาละครับพาไปแล้ว2คนนะฮะยังเหลือเพลงป๊อปช้าอีก3นะฮะแต่ว่าต้องเป็นช่วงหน้ากับ The Star ค้นฟ้าคว้าดาว